ทุกคนคะ ตอนแรกเราลงคลิปไปแล้วนะ เราต้องมาอัดเพิ่มใหม่อีกรอบ ก็คือการันตีไม่มีอยู่จริงนะคะ บางคนสุ่ม ห้า ครั้งแล้วก็ไม่ได้การันตีนะ ที่บอกว่าชิ้นส่วนโบราณ หนึ่ง ชิ้น ทุกการเล่น ห้า ครั้ง บางคนก็ไม่ได้นะคะ ไม่รู้ว่าเป็นบั๊กหรือว่าเหลี่ยมนะคะ หรือว่าเกมเหลี่ยม ก็เอาไปพิจารณากันดูเอาเองนะคะ อยากออกมาเตือนกิจกรรมนี้นะคะสำหรับใครที่ไม่อยากเกลือ หรือเป็นคนดวงไม่ดีอยู่แล้วก็เลี่ยงได้ก็เลี่ยงนะคะ กิจกรรมนี้สำหรับใครที่อยากได้จริงๆ คูปองเหลือจริงๆ จะสุ่มก็แล้วแต่นะคะ แต่สำหรับเราเราจะไม่สุ่มนะคะ กิจกรรมวงแหวน เวท เทพนิยาย เพียง สิบ คูปอง พิเศษการันตีผลึกโบราณ หนึ่ง ชิ้น ทุกการเล่น ห้า ครั้ง แล้วก็มาพร้อมแพ็คลดราคา หนึ่ง แพ็คนะคะ เรามาดู rate การ drop กิจกรรมนี้กันนะคะ ตรงนี้สำคัญมากเลยที่เขียนว่าพิเศษการันตีผลึกโบราณทุกการเล่น ห้า ครั้ง ปกติอะกิจกรรมพวกนี้เวลาเราสุ่ม หนึ่ง ครั้ง เป็นจำนวน ห้ารอบ เราก็จะได้การันตีถูกไหม แต่กิจกรรมนี้ไม่ใช่นะคะ เราจะต้องสุ่ม ห้า ครั้ง หนึ่ง รอบ ถึงจะการันตีนะคะ skin ถาวร หนึ่งจุดสองเจ็ดเปอร์เซ็นต์ ผลึกโบราณ สิบสองจุดเจ็ดศูนย์เปอร์เซ็นต์ น้อยมาก rate การ drop ผลึกโบราณ อีโมจิเอฟเฟกต์หรือชิ้นส่วน rune แปดสิบหกจุดศูนย์สามเปอร์เซ็นต์ ก็คือของเกลือเยอะมากเลยนะคะทุกคนถ้าจะให้แนะนำก็อย่าสุ่มเลยดีกว่าค่ะ กิจกรรมนี้ก็คือน่าจะเกลือ แล้วก็น่าจะเสียเยอะมาก ต่อไปเราจะมาดู skin ที่อยู่ในของรางวัลนะคะ ก็จะเป็น skin ของลิเลียนาแล้วก็วูคอง เดี๋ยวเราจะลองมาคำนวณให้ทุกคนดูนะว่ามันไม่คุ้มยังไง skin ที่เรายังไม่มีมีทั้งหมดสอง skin skin แรกก็คือลิเลียนา อีกหนึ่ง skin ก็คือ skin วูคองเป็น skin นี้นะคะ ถ้าเราดวงไม่ดีสุ่มไม่ออก skin เราต้องใช้เหรียญผลึกโบราณมาแลก วูคองเราต้องใช้ถึง สิบเจ็ด เหรียญ ลิเลียนาเราต้องใช้ถึง สี่สิบ เหรียญ คิดแบบเกลือๆเลยนะคะ ห้า ครั้ง หนึ่ง รอบก็เท่ากับ ห้าสิบ คูปอง ห้า ครั้ง สิบเจ็ด รอบเพื่อเอา สิบเจ็ด เหรียญก็เท่ากับ แปดร้อยห้าสิบ คูปอง ซึ่ง skin นี้เปิดตัวอยู่ที่ สองร้อยเก้าสิบเก้า มันก็จะไม่คุ้มนะคะ เราก็เลยไม่สุ่มกิจกรรมนี้ หรือเราเอา แปดร้อยห้าสิบ คูปอง มากดซื้อตรงนี้ ห้าร้อยสิบ คูปองดีกว่าไหมคะ เหลือต้อง สามร้อย กว่าคูปอง เก็บเอาไว้ใช้ในกิจกรรมอื่นได้ ลองมาคิดอีก skin หนึ่งนะคะลิเลียนาสุ่ม ห้าสิบ คูปอง สี่สิบ ครั้ง ก็เท่ากับได้ สี่สิบ เหรียญนะคะ แบบคนเกลือๆเลยก็ใช้ สองพัน คูปอง skin ลิเลียนา skin นี้อยู่ที่ หนึ่งพันสองร้อย คูปองอยู่แล้ว เราสู้มากดตรงนี้ไม่ดีกว่าหรอ เราก็จะประหยัดไป แปดร้อย คูปองเลยนะ หรือไม่ก็มากดเปิดกล่องนี้ดีกว่าไหมคะ จำกัดการซื้อ สอง กล่อง มีคำเตือนอยู่ตรงนี้นะคะว่าต้องเปิดทีละหนึ่งกล่องเท่านั้น มิฉะนั้นจะมีโอกาสได้รับเพชร เนี่ยตรงนี้ค่ะ เก้าร้อยเก้าสิบเก้า คูปอง ซึ่งถ้าเราเอาตรงส่วนนั้นมาซื้ออะเราได้ตรงนี้สองกล่องเลยนะ เผลอๆเราอาจจะได้ skin extreme ด้วยนะคะ หรือว่าใครอยากลุ้นอยากลองสุ่มได้เล่นก็แล้วแต่นะคะ ถ้าใครอยากให้เราทำคลิปอะไรก็เมนข้างใต้ได้นะคะ หรือว่าถ้ามีอะไรที่เป็นประโยชน์เราว่างจริงๆ เราก็จะพยายามอัปเดตช่องบ่อยๆนะคะ เอาไว้เจอกันคลิปหน้านะคะ บาย